สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่สังกะสี ชาแนล นะครับ วันนี้ ผมได้มาดัดเหล็กนะครับ เพื่อที่จะไป ทำ พวก barrier นะครับกันร่วงนะครับ พอดีผมก็เลยว่า เรามาดัดเหล็กแล้วเราจะรีวิวเครื่องดัดเหล็กซะหน่อย ว่ากว่าที่ จะออกเหล็กจะออกมาเป็นรูปร่างต่างๆเขาใช้เครื่องอะไรดัดยังไงหรือว่าใช้แรงคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันเป็นเครื่องแบบไหนที่เขาใช้กัน ในงานทั่วๆไปนะครับ เราก็มาถึงเครื่องดัดเหล็กตัวนี้แล้วนะครับ เครื่องดัดเหล็กตัวนี้สามารถดัดเหล็ก ขนาด ตั้งแต่ 6 มิลขึ้นไปถึง32 มิลนะครับ เหล็กใหญ่ขนาดอย่างเงี้ยก็ดัดได้นะครับ เหล็กขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับยังดัดได้นะครับ นี่อันนี้เป็นเหล็กที่เราจะใช้หน้างาน นะครับ เห็นบางคนสงสัยว่าเนี่ย ดัดได้และดัดสวยจังนะครับ คือพวกนี้มันจะเป็นเครื่องดัดหมดเลยนะครับเพราะว่าแรงคนจะไม่ไหวนะครับ เพราะเหล็กมัน ขนาดหนานะครับเนี่ย ต้องใช้เครื่องจักรเท่านั้นนะครับ คือ ถ้าใช้เครื่องจักรมันจะออกมาสวยนะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ แต่ผมจะบอกวิธีในการใช้เบื้องต้นนะครับสำหรับ ช่างหรือลูกจ้างที่กำลังจะหัดทำนะครับ เครื่องดัดเหล็กนะครับ มันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ความแรงนะครับ บางรุ่นก็จะตัวเล็กตัดเหล็กได้เต็มที่ก็ 12 มิลนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น เครื่องใหญ่นะครับ ใหญ่สุดเลยนะครับ ก็ยังถือไม่ใหญ่สุดมากครับ แต่ที่นี่มันใหญ่ ปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ตัวนี้มันจะแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคันโยกดัดนะครับ คันโยกดัดถ้าเรากดปุ๊บแล้วปล่อยทิ้งไว้ พอถึงรอบที่เราตั้งไว้มันก็จะดีดกลับครับมันก็จะดีดกลับ แต่ถ้าเป็นบางตัว ที่เราจะ ไม่ล็อกเราก็กดไหลตามสเต็ป เพื่อจะความโค้งขนาดไหนนะครับ ตัวโยก แล้ว3อันนี้เป็นองศานะครับ ในการปรับนะครับ 90 องศาก็คือตัว L นะครับ ตัว L ที่เป็นรูปตัว L นั่นเองครับ 90 องศา ครับ แต่นี่มันเลอะหมดละมันใช้นานแล้วครับปกติจะเป็น180 องศา 135 องศาครับ แล้วแต่เราจะดัด มันแล้วแต่รูปร่างเหล็กที่เราต้องการครับ แต่วันนี้ที่ผมมาดัดตัวนี้ครับ นี่ผมมาทำ นะครับ ไอตัวนี้ผมดัดอยู่ประมาณ 4 ขั้นตอนนะครับ <laughs> ดัด ตัวนี้ก่อน นี่แล้วก็ 4 ขั้นตอนนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้มาต้อง หมุนเหล็ก4 ครั้งนะครับ เราจะพาดูวิธีนะครับ ผมเอาเหล็กมาทำให้ดูอันนึงนะครับเนี่ยโชว์ เป็นร่อง ร่องตัวนี้สามารถปรับ เข้าออกได้นะครับ เพราะว่า ไว้รองรับขนาดเหล็กนะครับนี่ ผมจะลอง 90 องศาให้ดูกันนะครับ เราก็หมุนมาที่ 90 องศานะครับ นี่ครับ 90 องศา แล้วก็เปิดนะครับ ปึ๊บ แล้วกด ครับ มันจะพอดี 90 องศาเป๊ะนะครับ นะ ผมจะ วางให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ออกมาสวยนะครับ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะมา 90 องศาอีกรอบนึง เพื่อจะให้มันเป็นตัว U นะครับ อันนี้ ความเดิมนะครับ ปั๊บ นะครับ สวย เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดนะครับ ปิดก่อนแล้วค่อยปรับองศานะครับ เพราะมันอันตรายนะครับ เนี่ยเราก็ได้ไปตัวหนึ่งละ คร่าวๆนะครับ สำหรับ ท่านไหนที่จะลองใช้นะครับ ต้องบอกว่า ระวังให้ดีนะครับเพราะอันตรายมาก หรือต้องให้ช่างที่เขาชำนาญหรือว่าเขาใช้เป็นนะครับสอนก่อนนะครับก่อนลงมือใช้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายเพราะว่ามันหนีบมืออุบัติเหตุมาเยอะนะครับ และต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าเหล็กมันจะมี คมมากนะครับ ก็คร่าวๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวข้างหน้าจะพาไปดูกันว่าผมจะทำอะไรอีกนะครับบ๊ายบาย โอ้มือเปื้อนหมดเลยครับเนี่ยจับเหล็ก